สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบ2ตัวล่างในชุดที่4ชนกัน2สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ชุดที่4นะครับเราก็แยกมาจากชุดที่1ของล่างนั่นเองนะครับ มาครบ9สูตร เผื่อไม่ได้มา9สูตรนะผมก็แยกมา จากนี้จาก มาครบล่างก็จะแยกเป็น4สูตรเนาะ ในนี้ชุดที่1 9สูตรแยกที่4นี่ก็คือ F I E 4 E 4คือ6 7 9 0 1 2 3เนาะ6 7 9 0 1 2 3 F 2คือ6 7 9 0 1 2 3 6 7 9 0 1 2 3มันชนกันนั่นเองนะครับ สูตรมาครบก็เอาไว้ แค่4ชุดนี้นะครับต่อไปมาจากคลิปนี้เราจะเป็นสูตร ตรงนั่นเองนะครับ มันชน ชุดที่4ก็ใช้2สูตรนี้ที่มันชนกันนั่นเองทั้งหมด ก็จะได้ชนกันทุกตัวเองนะครับ เราก็มาจับก็เจออยู่ถ้ามันมาทั้งสองสูตรนี้มันก็จะอยู่ในกรอบนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามัน มาไม่ครบมันก็มันมาตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่มาทั้งสองมันก็จะไม่มีในนี้นะ ถ้ามันมาครบตามสูตรมาครบล่าง ของสองสูตรนี้เนาะ สูตรนี้มาครบสูตรนี้ก็มาครบเหมือนกัน ล่างก็อยู่ในนี้นะครับ มันเยอะจริงๆแต่เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับเราไปหาให้มันน้อยชุด แล้วก็เทียบจนสูตรอื่น มันเยอะแต่ไม่ได้ใช้เยอะนะ เลือกที่ชุดที่เราชอบนั่นเองนะครับ เราใช้ในล่างสูตร A นะครับ ใน สูตร A ในคลิปแรกของล่างก็จะได้3 4 5 6 8นะครับ มาเทียบชม ชุดไหนมี3 4 5 6 8แล้วก็จุดไว้เนาะ3 4 5 6 8ติด3 4 5 6 8แล้วก็จุดไว้เนาะ3 4 5 6 8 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 3 4 6 8ก็จุดไว้งี้เนาะ ก็มาดูสูตรแต้มรวมของเราในคลิปแรกของล่างก็ได้8 2 1 0ชุดไหนบวกกันได้2 8 2 1 0นี่เราก็ จุดไว้เองเนาะ 8210 8210 8210นี่8นะ8210 8210 8 8210 8210 0 8210 8 8210 0 8210 1 8210 0 8210 1 8210 2 8210 8210 8210 8210 0 8210 2 8210 8210 2 8210 8210 8โอเค ที่อันไหนที่ชุดไหนที่ชนกัน1สูตร2สูตรนี้เราก็วงไว้เนาะ คือ2จุดนั่นเองนะครับ ชนเด่นนะครับ2จุด 2จุด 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 2จุดชนเด่นนะ2จุดชนเด่น2จุดชนเด่น จะมี2จุดอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุดนะครับสำหรับชุดที่4นี้ ไปเทียบชนสูตรอื่นนะครับชุดเด่นสุดถ้าไม่ชอบชุดเด่นก็เลือกใช้ชุดรองถ้าชุดเด่นเยอะไปเอาไปเทียบชนส่วนอื่นให้มันเหลือเนาะชุดเลือกในชุดที่เราชอบใจไปใช้งานเองนะครับ ส่วนมาครอบล่างชุดที่4นะครับก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบชุดไหนก็เลือกใช้ส่วนนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ